ขอกราบสวัสดีทุกคนกันลอยนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยผมเปิดคลิปประมาณตีสามนะ แล้วก็ผมยังไม่ได้ลงนะครับทุกคน ถ้าอยากสนใจไปลงได้เลยนะครับตีสามนะครับ แล้วผมจะลงตอนหกโมงเย็นนะครับ ห้าโมง นะครับทุกคน ก็ของเพื่อนผมเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมเขาดู ดูเพื่อนคนนี้ก่อนเขาใส่แว่นอะไรผมอยากได้แว่นแบบเขาอะครับอืม พอดีว่าเขาโหดนะ อือ ดูดู นี่ นี่คือเพื่อนประจำนะ เพื่อนประจำก็จะเป็นผู้หญิงนะ ว่าว่า เอาผมเหลืองเนี่ยแหละครับเชิญทุกคน เอาผมเหลืองก่อนนะ นี่อันนี้คือผมที่รหัสตัวผู้หญิงนะครับทุกคนนะ นี่ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวไหน เอ้าชิบหายแล้วลืมกิฟรหัสว่ะ ใช้ตัวไหนก่อนดีทุกคนนะ เออผมกิฟไปแล้วนี่ว่ะ อันนี้จะ คนรหัสของผมเอง เมื่อกี้ผมชอบเล่นรหัสนี้มากเลยนะครับก่อนนะ We are together เราสนุกกันดีกว่านะครับทุกคนนะ เข้ามาในของสนุกแล้วนะครับทุกคน อ่ะ อีแต่อีป่า อีหมาอีนี่ อีซีอีป่าอีโปชกิ อีปาโปตกิรู้จักป่ะอีปาโปตกิฮะ
แน่ใจแต่ก็คือ แต่ที่เป็นสายแล้ว ขึ้นเสามานานแล้ว
แบบนั้นทุกคน โอ้ยยังน่ารักแต่ทุกคนดูดิ
หาแต่เล่นได้
อ่ะ เขาเรียกว่า
อืม
รถเหรอ รถกระบะกระบะเขาจะได้รถกระบะพอดี ชึบ อ่ะก็จะกดออกยังไงวะเนี่ย
ครับผมว่า
ไม่เล่นดีกว่าครับนะเพราะมันผมเล่นไม่ได้หรอกครับอืม
ตำรวจคนนี้จะจะแจกคนจะให้ผลตำรวจอะไรนะ ให้ถูกวันนี้ถ้าถูกวันนี้นะผมจะให้ขยายผลเลย
เปิดละ
น้ำใจเล็กน้อย
ลาลาเรมาอักโกนไงถ้าทุกคนอยากไปดู TikTok ผมนะ แต่มาที่นี่ได้ลอยนะครับ ทุกคนตามผมมานะ อย่างนี้ไปไหนนะครับ อืม แล้วตอนเป็นสีดำอยู่ใช่ไหม ผมจะเปิดเครื่อง ก็นี่